สวัสดีครับ มาครับ ครูสาธิตครับ คือเก่าครับ มื้อนี้ มากินตีนเป็ดตุนไว้ตั้งแต่วันพฤหัสครับมื้อนี้วันเสาร์เนาะวันเสาร์ที่ เท่าไหร่21บ่ครับ21สิงหา พอดีตุนเป็ดตีนไว้ตั้งแต่ นี่แหละครับวันพฤหัสนะครับ ตีนเป็ดพอดีว่าสิกินวันศุกร์บ่ได้กินติดภารกิจ ด่วนครับก็เลยสิมากินให้เบิ่งมื้อนี้ มื้อนี้ก็สินี่ครับตุ๋นตีนเป็ด เปื่อยๆครับ มีผักแกล้มกับผักขาครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ซีฟู้ด ตำเฮ็ดเองครับ เอาสิราดจั่งซี้เลยครับ เดี๋ยวครับ ราดเลยครับ ซีฟู้ด ผักก็มีบักแตงมีผักขาครับผักขาไปเก็บเอาอยู่ในสวน นะครับ มี ผักหอมป้อม กระเทียม มา ครับ กินนำกันแซ่บๆเด้อครับเด้อ ตีนเป็ดนี่เป็นตีนสปอนเซอร์ พ่อค้าไก่ย่างครับ ขายไก่ย่างขายตีนเป็ด แล้วก็ มีตีนเป็ดเนี่ยครับ เอามาให้ ก็เลยมาตุ๋นกินครับนี่ครับ มาแซ่บๆนำกันนะครับ น้ำจิ้มสุดยอดเลยครับ นี่ก็ กินอยู่บ้านคือเก่าครับ โอ้แซ่บอีหลีครับ มาเด้อครับเด้อ ตีนเป็ด พ่อค้าไก่ย่าง เขาสวนกวางในย่านบางพลี แถวบางบ่อ การันตีครับพ่อค้า ไก่ย่างเป็นสปอนเซอร์ให้ครับตีนเป็ดก็เลยเอามาตุ๋นครับ ที่แรกว่าสิเอามาทอด แซ่บ อยู่บ้านครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิเข้าไปกินในสวน ให้เบิ่งครับ รอติดตามครับ ตุ๋นน้ำจนแห้ง เนื้อตีนเป็ดมันก็สิบ่หลายส่ำเนื้อไก่ครับ กระดูกมันหลาย มาเด้อครับเด้อ กินนำกัน แซ่บๆ